สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้นะคะจิราจะมาพยากรณ์คนราศีกุมภ์เรื่องเงินโดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะว่ามีท่านผู้ชมท่านหนึ่งค่ะ ได้มาดูคลิปของจิรานะคะในการพยากรณ์ของคนราศีกุมภ์และท่านบอกว่าตรงหมดทุกเรื่องที่จิราพยากรณ์ไปแต่ตอนนี้นะคะบ้านจวนจะโดนยึดแล้วนะคะ จะมีเงินเข้ามาไหมในช่วงนี้หรืออย่างไรก่อนที่จิรานะคะจะไป พูดถึงรายละเอียดนะคะจิราขอฝากท่านผู้ชมนะคะช่วยกดติดตามช่อง Jirarphar Channel ด้วยค่ะ คนที่เกิดอยู่ในช่วงของวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่สิบสี่มีนาคมหรือคนที่เคยไปผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดสามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ จากตรงนี้เองนะคะจิราก็อยากให้ท่านผู้ชมนะคะที่มีวันเดือนปีเกิดและรู้เวลาเกิดนะคะสามารถส่งมาให้จิราผูกดวงวางลักให้เลยค่ะความแม่นยำจะมีมากกว่านะคะ เรามาดูนะคะดาวการเงินของคนราศีกุมภ์ก็คือดาวพฤหัสค่ะดาวพฤหัสมากุมลัคของคนราศีกุมภ์ก็น่าจะเป็นผลดีถูกไหมคะก็หาวิธีทุกวิถีทางค่ะว่าทำอย่างไรจะได้เงินแต่บังเอิญนะคะดาวดวงนี้เดินถอยหลังค่ะตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมิถุนายนไปจนถึงวันที่ยี่สิบแปดกันยายนนะคะที่เขาถอยหลังก็หมายความว่า แทนที่จะมีเงินเข้ามาแต่เห็นไหมคะมันเลทมันช้าเอ๊ะเขาสัญญาว่าเขาจะจ่ายเงิน ไม่ได้เงินเห็นไหมคะ คือดาวถอยหลังก็คือมันไม่ได้เพราะฉะนั้นช่วงนี้คนราศีกุมภ์ก็จะคิดแล้วล่ะทบทวนว่าเอ๊ะการเงินที่ผ่านมาเป็นยังไงเป็นเพราะว่าเราไม่มีงานทำหรือหรือเป็นเพราะว่าอะไร อะไรทำนองนี้นะคะจะเป็นช่วงที่จะพิจารณาแล้วดาวดวงนี้นะคะพอโคจรตั้งแต่สิบเจ็ดมิถุนาไปจนถึงยี่สิบแปดกันยาก็คือเดินถอยหลังไปแล้วนะคะแล้วเขาจะไปอยู่ในเรือนวินาศค่ะตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปด กันยาไปจนถึงวันที่แปดพฤศจิกาค่ะแล้วเขาถึงจะเดินย้อนกลับมาทับที่ลัคนาของคนราศีกุมภ์อีกก็ประมาณวันที่เก้านะคะพฤศจิกาเป็นต้นไปจนถึง มีนาคมปีหกห้าเพราะฉะนั้นนะคะช่วงระยะเวลาสิบเจ็ดมิถุนายนไปจนถึงวันที่แปดพฤศจิกายนนะคะดาวการเงินของคนราศีกุมภ์ ไม่ได้ดังที่หวังนะคะ และก็อีกเรื่องหนึ่งที่จีรามองเห็นนะคะก็อย่าเพิ่งจีราก็อยากให้คนราศีกุมภ์นะคะอย่าเพิ่งไปท้อเพราะว่าอย่างน้อยๆนะคะรอนะคะวันที่ยี่สิบกรกฎาคมปีนี้นะคะ ดาวเรื่องบ้านเรื่องรถ หรือแม้แก่เรื่องงานนะคะเขาจะโคจากเรือนอรินะคะไปอยู่ในภพปัตตนิก็หมายความว่าคนราศีกุมหลังจากวันที่ยี่สิบกรกฎาคมไปแล้วนะคะอาจจะมีเพื่อนต่างเพศนะคะ มาชวนไปทำงานอะไรบางอย่างหรืออาจจะทำงานตรงจุดนี้หรืออาจจะเป็นบริษัทหรือหน่วยงานอะไรชวนคนราศีกุมไปทำงานอีกครั้งหนึ่งค่ะส่วนเรื่องบ้านเรื่องรถนะคะที่สถาบันการเงินจะยึด ที่จิรามองเห็นนะคะหลังวันที่ยี่สิบกรกฎาคมไปเช่นเดียวกันค่ะสถาบันการเงินอาจจะมีการนะคะอารุ่มอร่วยหรือมีการมีประนอมเรื่องหนี้สินหรืออาจจะขยายระยะเวลาของ การจ่ายเงินออกไปก็ได้ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะคลิปนี้จิราอยากจะให้กำลังใจคนราศีกุมนะคะ ใจเย็นๆแล้วก็มีสติค่ะจิราเข้าใจนะคะว่าท่านต้องกลุ้มอกกลุ้มใจมากๆเลยแต่ในในเมื่อเหตุมันเกิดขึ้นแล้วเรากลุ้มใจมากไปก็ไม่ดีสุขภาพเราก็ไม่ดีถูกไหมคะในเมื่อสุขภาพเราไม่ดีเราจะเอาแรงที่ไหนนะคะมาสู้กับปัญหาต่างๆเหล่านี้อีกอย่างน้อยรักตัวเองค่ะแล้วดูแลตัวเองให้ดีนะคะเดี๋ยวดาวดวงนี้มันก็จะโคจรออกนะคะจิราก็มองดูว่าประมาณเดือนพฤศจิกาเป็นต้นไปค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มดีขึ้นไปตามลำดับนะคะแล้วยิ่งพอไปปีหกห้านะคะที่จิราพยากรณ์ไปแล้วนะคะจนถึงปีหกห้าทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นค่ะจิราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคนราศีกุมนะคะจะมีสติแล้วก็ใจเย็นๆเอาคำพยากรณ์ของจิรานะคะไปปรับ ใช้กับตัวเองให้มากที่สุดเลยอย่างน้อยนะคะจิราก็จะเป็นกำลังใจให้คนราศีกุมอยู่ตรงนี้นะคะมีอะไรก็ ถามมาได้เลยนะคะจิราก็จะพร้อมตอบอยู่เสมอค่ะโอเคค่ะคลิปนี้จิราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ